ศาสตราจารย์ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในการเปิดหลักสูตร WINS หลักสูตรเพื่อพัฒนาเครือข่ายและศักยภาพของผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอว.เพื่อขับเคลื่อนการทำงานของกระทรวงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมทำงานร่วมกับเอกชนด้วยการนำเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และนวัตกรรม มาเป็นหลักในการดำเนินการขับเคลื่อนประเทศในครั้งนี้ โดยได้มอบหมายให้ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในฐานะประธานทปอ.เป็นผู้ออกแบบหลักสูตรและจัดกิจกรรมอย่างเร่งด่วน และใช้เวลาเพียง 1 เดือน เพื่อจัดทำหลักสูตร WINS โดยมีเป้าหมายหลักคือการสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันของผู้บริหารระดับสูงขององค์กร ซึ่งเป็นผู้มีศักยภาพ และขีดความสามารถในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้แก่การพัฒนาสังคม และการศึกษาไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่า จากการเข้าร่วมประชุมสามัญทปอ.ครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มอบนโยบายการบริหารกระทรวงอว.ว่ากระทรวงอว.เกิดจากความตั้งใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ต้องการให้เกิดความร่วมมือ และสร้างความเชื่อมโยงของสถาบันอุดมศึกษา และหน่วยงานด้านการวิจัย เพื่อขับเคลื่อนการทำงานของกระทรวงอว.ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถทำงานร่วมกับภาคเอกชน ได้ตามยุทธศาสตร์การนำวิทยาศาสตร์ การวิจัยและนวัตกรรมมาใช้ขับเคลื่อนประเทศ และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงจำเป็นที่พวกเราจะต้องรู้จักกันนะครับ ต้องรู้จักกันนะครับ มันเหมือนกับเอา3กระทรวงมารวมกันเนี่ยนะครับแต่ละคนก็ยังอยู่ในกระทรวงเดิมของตนเองก็ดีทุกคนก็ทุกองค์กรก็ดีทั้งนั้นแต่ว่ามันดีของใครของมันอยู่ยังไม่ดีแบบที่ว่ามาเชื่อมมือมาหากันโยงหัวใจเข้าด้วยกันเอาสมองมาเชื่อมต่อกันแล้วก็ช่วยกันคิดที่จะทำให้อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมและศิลปะวิทยาการทั้งปวงของประเทศเนี่ยไปข้างหน้าได้ดังนั้นจึงคิดหลักสูตรนี้ขึ้นมานอกจากที่มันเกิดขึ้นเพราะความใหญ่ของกระทรวงที่ต้องการการประสานกันแล้วเนี่ยนะครับมันยังเกิดจากที่ว่าสถานการณ์ของเราในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นวิจัยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมหรือจะเป็นอุดมศึกษาเนี่ยมันอยู่ในกระแสใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงของโลกคือโลกมันกำลังเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย นะครับพูดง่ายๆก็คือมันไปสู่ยุคที่เราเรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4ก็พูดได้นะครับไปสู่ในยุคที่ไอ้ information technology เนี่ยความเร็วมันสูงเหลือเกินนะครับที่เราเรียกว่ายุค 5G เนี่ยก็พูดได้
ขณะที่ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผู้อำนวยการหลักสูตร WINS ได้กล่าวว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นกระทรวงที่มีบุคลากรจำนวนมาก และมีกำลังในการพัฒนาประเทศ ดังนั้นหลักสูตรนี้จะเป็นอีกหนึ่งบันไดที่จะหลอมรวมหน่วยงานต่างๆเข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพโดยหลักสูตรที่ทันสมัย
และท่านเห็นหน้าพวกเราท่านก็อาจจะจินตนาการไม่ออกนะครับว่ามีแต่ด็อกเตอร์มีแต่ศาสตราจารย์มีแต่หมอสงสัยจะน่าเบื่อคิดใหม่คิดได้นะฮะให้คิดใหม่หลักสูตรนี้ข้อแรกคือสนุกแน่นอนเพราะอะไรไหมครับถึงแม้พวกเราอาจจะทำให้ท่านสนุกไม่ได้แต่กระบวนการจัดการอย่างที่ท่านปลัดได้เรียนทุกท่านเอาทีมที่ดีที่สุดซึ่งทำเรื่องที่น่าเบื่อที่สุดให้เรื่องสนุกก็มาแล้ว และครั้งนี้น่าสนใจนะครับเป็นความร่วมมือที่ใกล้ชิดที่สุด ของมหาวิทยาลัยของรัฐหน่วยงานของรัฐและเอกชนแบบแน่นแฟ้นที่สุด
ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงอว.ได้ให้แนวทางในการจัดทำหลักสูตร WINS ซึ่งนอกเหนือจากที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะมีโอกาสรับฟังแนวทางการบริหารองค์กรชั้นนำในระดับชาติและนานาชาติ จากวิทยากรระดับประเทศที่เป็นผู้บริหารองค์กรยุคใหม่จากหลากหลายสาขาอาชีพแล้ว ยังมีโอกาสปรึกษาหารือ ร่วมคิด ร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ที่ดี จากผู้เข้าร่วมโครงการด้วยกัน เพื่อนำมาปรับแนวคิดการบริหารงานให้มีความทันสมัย เกิดพลังของเครือข่ายระหว่างหน่วยงานในการทำงานเชิงพัฒนามากกว่าการแข่งขันกัน อีกทั้งยังคัดเลือกคนมีความสามารถรุ่นใหม่จากสถาบันอุดมศึกษาจำนวนหนึ่ง ให้ทำหน้าที่เป็นกลุ่มพลังในการทำงาน ที่จะดึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขจากผู้เข้าร่วมโครงการ แล้วรายงานนำเสนอให้ผู้บริหารหน่วยงาน ได้นำไปสู่การตัดสินใจแก้ปัญหาร่วมกัน